ว่าไงเพื่อน นี่ครับ โอ้โห มันก็แรงอยู่นะฮะ ดูครับ ดูคลิ ดูคลิ โอ้โห ดูเลือด ดูเลือดเพิ่ม ดูเลือดเพิ่ม ดูการใช้ skill ตรงนี้นะฮะ โอ้โห โหดมากๆเลยนะครับ คนเดียวนะฮะ ดูเลือดนี่ โอ้นี่ครับแป๊บเดียวนะฮะ ระเบิดตูมเลย สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเนี่ย BasterST วันนี้เราเล่นไอริกันนะฮะ ในสายฟาร์ม และใช้ไอเทมใหม่กันนะฮะ ผมคิดว่าไอเทมใหม่นี่ฮะโกงมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลากหลาย skill รวมกันนะฮะ บางไอเทมนี่โคตรโหดเลยนะครับ บางไอเทมนี่ดูดเลือดด้วยนะครับ 10% นะครับ เดี๋ยวลองไปดูตอนนี้ก็มี FC นี่ฮะ ทางฝั่งตรงข้ามที่เล่นเซิร์ฟ beta นะฮะ ทักออกมาว่าดูคลิปพี่ติดตามพี่ตลอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บตังค์ซื้อดาบที่ใช้ฟาร์มนะครับ เอาครับ ทาร่าครับ คิวไปแล้วครับ1ตัว ทาร่าในเซิร์ฟ beta นี้โหดมากๆเลยนะฮะ ใครที่มาลองเล่นนี่จะรู้ว่าถึกขนาดไหนนะครับ และฮิตมากๆนะฮะในอนาคต ผมคิดว่าทาร่านี่เป็นตัวที่ฮิตนะฮะ เป็นตัวที่จะต้องถูกแบนแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเก็บของเอาดาบฟาร์มนี้ครับ ได้มาแล้วนะฮะ ดาบฟาร์ม1อัน เดี๋ยวเราฟาร์ม1ตัวมันก็จะได้1ตัวนะ อ้าว ตรงนี้ นี่ครับ ระเบิด โอ้โห เรียบร้อยนี่ฮะ ulti นี่เป็นการวิ่งเร็วแล้วก็สร้างความเสียหายวงล้อมนี่ครับ แล้วก็ตีเร็วด้วยนี่ครับ วิ่งเร็ว100% นะครับ ถ้าอัพเต็มนะ ผมไปอ่านมาแล้วนะฮะ เราฟาร์มก่อนนะครับ นี่ครับ เราเอา skill ฟาร์มมาด้วยนี่ฮะ อ้าว มังกร อย่าพึ่งดิเพื่อน ระวังนะ มันมาล้อมเนี่ย คือถ้าเราใช้สายฟาร์มก็ต้องเอา skill ฟาร์มมาด้วยนี่ครับ ไม่งั้นเนี่ย เราจะใช้ไม่ได้นะฮะ มันปรับนะครับ มันปรับเปลี่ยนนะครับ คือเราต้อง ถ้าใช้สายฟาร์มก็ต้องเอา skill ฟาร์มมาด้วยนี่ครับ นี่เราก็ฟาร์มไปต่อเนื่องเลยนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าของใหม่เนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับ เราได้เกือบจะได้ดาบเจาะเกาะเลยนะฮะ เราได้คาถา อ้าวเจอเลยครับ mage ตัวนี้ว่าไง อย่ามานะ โอ้โหเราฟาร์มก่อนนะครับ เอาดูเหมือน ข้างมีลุงแก่คนหนึ่ง จะมาหล่อยเหรอ อ้าวหนีก่อนนี่ครับ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหมาเยอะเกินนี่ฮะ3ตัวเอาเทอร่าทาร่า คนเดียวเลยเหรอโอ้โหโหดจุง คนเดียวเลยครับเราไประเบิดฟุบตีตีตีโอ้โหแบทแมนมาโอ้โหโดนลุมโอ้ยแหลก ตอนนี้โดนลุมครับหนีก่อน ไม่ทันนี่ฮะ แบทแมนฝั่งตรงข้ามที่เป็น FC ผมคิวไปแล้วครับ1ตัว โอ้โหโหดจริงๆนะครับ โชคดีนะฮะที่เจอกับผมนะครับ เพราะว่า ผมก็อัดคลิปด้วยนะฮะอาจจะได้มีลงคลิปนะครับแบบนี้ใครเจอ อ้าวแบทแมนว่าไง ระเบิดฟันเรียบร้อยนี่ฮะ1โอ้โหลด speed เกมก่อนนะฮะแปลกเกินเซิร์ฟ beta 4-1 แล้วนะครับเรา kill ได้อ้าวลิงนี่เหรอจะหนีเหรอนี่ครับเรียบร้อยเรามี skill ฟาร์ม kill แบบดิจิตอลนี่ครับ <laughs> เรากลับบ้านก่อนนะฮะ ก็ skill ฟาร์มนี่ฮะมันสามารถใช้แบบ kill คนอื่นได้ด้วยนี่ฮะ last แบบนี้นี่ฮะแต่ต้องดูจังหวะนะเหลือพลังแบบนิดเดียวจริงๆนี่ครับ ตอนนี้เราออก ของได้1อันในนั้นนั่นก็คือดาบฟาร์มได้4ตัวเลยนะครับเรามาเอามังกรก่อน ต้องระเบิดแล้วนะฮะนี่ ก็ถ้าเปิด ulti แล้วถ้าใครอยู่วงล้อมไม่ต้องลดแน่นอนนะฮะ อ้าวมารอลัดเหรอ ตอนนี้เราออกรองเท้าไปเลยนะครับเดี๋ยวก็ออกรองเท้าแดงเพื่อที่จะ เพิ่ม speed ในการวิ่งเร็วนี่ครับ โหดมากขึ้นนี่ฮะ ตรงกลางนี้มี mage 1ตัว แพนด้าก็มีนะฮะฝั่งนู้น ฟืบนี่ครับ มาไหมมาไหมมาเหรอนี่ฟัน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 นี่ครับโดน mage kill ไปแล้ว ว่าไงแพนด้า กลับบ้านกันนะครับตอนนี้ อันตรายมากๆเลยนะฮะ ดู map แล้ว ทาร่านี่แข็งอยู่นะครับ คือแบบผมชอบเล่นมากๆเลยนะทาร่าแต่ถ้ามี skill ปรับเปลี่ยนอย่างที่ผมลงคลิปไปเมื่อตอนนั้นนี่ฮะคือ skill เนี่ยมันใช้ skill 2แล้วก็เดินได้ใช่ไหม แล้วก็มันก็เดินได้แล้วก็หมุนๆนี่ครับก็โหดมากๆเลย เราเร่งฟาร์มก่อนนะฮะเราฟาร์มได้6ตัวละ เดี๋ยวดูท้ายเกมนะครับผมจะเอาคองคนเดียวเลย นะครับ แบบเอาคนเดียวเลยอ่ะ อย่าให้ใครมาแย่งนะฮะ เอาแบบคนเดียวเลยถ้าของครบจริงๆนะ โหดมากๆเลยไอริแบบ ไอเทมเนี่ย ไอเทมโคตรโกงอ่ะ บอกไว้เลย ถ้ามาไทยนี่เตรียมตัวแบบ จับเซตให้ดีๆ อ้าว บวกเลยเหรอ ระเบิด ไม่ทันครับ กด skill มันค้างไง นี่ครับ นี่แพนด้าเหรอ แพนด้า แพน เอา skill มั่วไปแล้วนะครับ ข้างบนนี่ฮะ ดันป้อมอยู่นี่ฮะ ข้างบน โอ้โห carry ตัวนั้นนี่ฮะ โหดจริงๆ สายดันจริงๆ ฟืบ นี่ครับ เอาให้แบทแมนคิวไป นี่ครับ เอาว่าไงแบทแมน แพนด้า มั่วแล้ว ฟืบ ตี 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 อ้าว โอ้โห เราไปเล็ง ค้างเกินไปนะฮะ ทาร่า ทาร่าว่าไง ทาร่า โอ้โห เอาซะตอนนี้เลยได้ไหมนะครับ carry ตัวนี้ ได้ข่าว สับรัวๆนะครับ ว่าไงทันไหม ไม่ทันนี่ฮะ ตัวนี้ mage ตัวนี้โหดมากๆเลยครับ ก็ได้แต่หวังเนี่ยจะให้เข้ามาไทย แต่ก็ต้องรอนะฮะ ทาง Garena นะครับ เขาจัดการเองนะครับ ก็ต้องรอกันก่อนนะฮะ ตัวต่อไปก็อาจจะเป็นแร็กนะฮะ เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ย แต่ยังไม่มีรูนเวทนะครับ เซิร์ฟไทย ก็จะเก็บตังค์ซื้อรูนเวทก่อนนะครับ นี่ ว่าไง รู้จักแล้ว ว่าไง ไอริ แพนด้าในเซิร์ฟ beta นี่มันก็ปรับให้โหดขึ้นนะฮะ แบบตีทีคลิกขึ้นแบบเนี้ย โหดมากๆเลย แต่ก่อนนี่ตีทีมันไม่ค่อยลดนะฮะ ตอนนี้มันแรงแล้ว อ้าว หนีก่อนนะครับ อย่าวับมานะ คองเหรอ อย่าพึ่งนะครับ เรารอของครบก่อนนะครับ ตรงกลาง เอาว้าไปนู่นเลยนะฮะ เร็วมาก เอาแพนด้า เอาแบทแมน แบทแมนตามอยู่ ว่าไงแพนด้า ว่าไง นายจะไปไหน นายจะไปไหน นี่เราขอคิวละกัน นี่ครับ เรียบร้อย ตีทีเดียวนะฮะ รู้เรื่องเลย แบทแมนตอนนี้ก็วนไปวนมานะฮะ รอบๆตัวเรา เป็นคนไทยนะครับ ก็เขาอาจจะสมัครเซิร์ฟ beta นี่แน่นะครับ โดนแบทแมนฝั่งเราคิวไป ดันป้อมเลยนะครับ โอ้โหมากันเยอะเกิน โดนแย่ง buff เลย ตัวแอรี่นี่ก็ อาจจะมาต่อนักมวยนะฮะผมเดานะครับ คือถ้ามันมาเนี่ย มันต้อง โหดมากๆแน่เลยนี่ฮะคือ ที่เซิร์ฟ beta มา ที่เซิร์ฟไต้หวันมาใหม่ๆนี่มีคนใช้เยอะมากนะฮะเพราะมันเร็วนี่ครับ อ้าวตอนนี้มีบวกนะฮะนี่ครับ ตีตีตีเอาสับเหรอสับเรียบร้อยนะฮะหนึ่งตัว นี่โอ้โหไม่ได้นี่ครับ โดน mage ตัวนั้นคิวไป หรือว่าแบทแมนวะน่าจะเมดแบทแมนนะฮะคิวผม นี่ครับสู้เหรอสู้เหรอ แบทแมนบอกว่า นี่ยังไม่หนีนี่ครับแบทแมนบอก ไม่กลัวนี่ฮะ เรามี skill ล่องหนนี่ครับเขาจะไปไหน โอ้โห โอ้โหคนนี้โหดจริงๆนะครับ นี่เขาอ่านมาทดลองเซิร์ฟ beta นะฮะ สงสัยผมเจองานหนักแล้วนะครับ ขนาดเป็น FC นะเนี่ยโหดจริงๆนะครับ ตอนนี้เราต้อง เร่งขยันดัน แล้วก็ฟาร์มให้โหดนะครับ มังกรนะฮะเอาแบทแมนแบทแมนนิ่งเหรอนิ่งนี่นี่นี่โอ้โหจะไปไหนอย่าหนีสิอย่าหนีสิ ไป มันมานะฮะเราหนีก่อน วาร์ปตรงนี้มันไม่ควรนะครับ ลิงนี่ครับไล่สิไล่สิ ระเบิดไม่ทันนี่ครับ อันติผมเรียกมันระเบิดเอาครับเราได้ เกียว เป็นเกียวม่วงเลยนะฮะผมไม่รู้ว่า มันมีค่าเป็นยังไงอาจจะมีการดูดเลือดนะครับ ตอนนี้เราได้เกียวเลยนะครับ เราน่าจะเอาคองเลยนะครับเดี๋ยวก่อน ตรงกลางถอยก่อนเพื่อน อย่าพึ่งนะเราดันป้อมแป๊บ ดันคลิปนี่ครับเอาโหย ลูเมีย รูเลอร์อ๋อรูเลอร์นะครับคิวไปแล้วนะครับ เอาโอ้โหมาเป็นขโยงเลย1 2 3โอ้โหไม่ทันนะฮะหนีไม่ได้เลย มา4เอา เรียบร้อย โหดจริงๆ ฟึบ ทาร่าลูกพ่อโอ้โหไม่ทันนะฮะ ทาร่านี่เอาแบทแมนก็ตายนะครับ เมด เอากดยอมแพ้ทำไมนี่ครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนี้เราคิวได้7แล้วนะครับ เดท4ตอนนี้เรา ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ให้เพื่อนจัดการเลยโอ้โห โคตรสับรัวนะครับ นี่ครับ โอ้โหตีเร็วมากเลยนะฮะ มาฟาร์มแป๊บ นี่ครับ ได้ละ ว่าไงเจ้าคอง ข้าจะเอาเจ้าอ่ะ ว่าไง ว่าไงเพื่อน นี่ครับ โอ้โห มันก็แรงอยู่นี่ฮะ ดูครับ ดู ดูคลิ ดูคลิ โอ้โห ดูเลือด ดูเลือดเพิ่ม ดูเลือดเพิ่ม ดูการใช้ skill ตรงนี้นะฮะ โอ้โห โหดมากๆเลยนะครับ คนเดียวนะฮะ ดู เลือดนี่ โอ้นี่ครับแป๊บเดียวนะฮะ ระเบิดตูมเลย ว่าไงตรงนั้นมีบวกอาทาร่าตายไปแล้วนะครับ ว่าไง นี่แพนด้าเหรอ แพนด้าเหรอ เอาถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน ข้างล่าง นี่ตีป้อมเลย นี่ชนะครับ เรียบร้อย เราเป็นฮีโร่ช่วยเพื่อนนะครับ ตีป้อม ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เลยครับ โหดมากๆเลยนะฮะ ไอเทมแต่ละไอเทมนี่ซับซ้อนแต่โหดมากๆเลยฮะ ถ้าเข้ามาไทยนี่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
I'm like.